งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ลาบปลาดุกจ้าลาบปลาดุกปลาดุกเฮาย่างเฮาฟักมาเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าฟักเอาจ้า หอมที่เราเตรียมไว้ใบขี้หูดหอมแดง หอมป้อม มะนาวใส่ลงไป สิลาบแขนๆกินจ้ะคึดอยากตั้งนานแล้ว อืม น้ำปลาลงไป น้ำปลาหน่อยนึง ปลาร้าหน่อยนึง ชูรสลงไป ข้าวคั่วลงไป อืม พริกลงไป หอมข้าวคั่วบ้านเฮาหินหินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าข้าวคั่วคั่วเอง อืมหอมคักเป็นตาแซ่บ อืม ตาแซ่บคักหอมหินหิน อืมหอมหินหิน อืม สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอพลวิสัยวันนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินลาบปลาดุกจ้ะอยากมาโดนแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลาบปลาดุกแห้งนะจ้ะนึกอยากมาโดนแล้วไปเห็นผู้ใดลาบก็อยากอยากจะมื้อนี้มีโอกาสได้ทำ ลาบปลาดุกมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินจ้ะ อันนี้ของเฮาพริกหยวก แรดิชผักกะหล่ำจ้ะผักสลัด ลาบแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวยังฮ้อนๆอยู่จ้ะโอ้ยน้ำลายไหลเห็นแล้วก็ได้ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งไหนก็มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อมา แซ่บๆด้วยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะมา ออกอายหวนๆอยู่ บ่มีหม่องวางเด้อจ้ะอันข้าวเหนียวเฮาวางข้างล่างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามา คำแรกแหกมาอยากมาโดนละ โอ้ยฮ้อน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 ข้าวเหนียวจ้ะ คืออยากหลาย อืม บ่มีโอกาสเฮ็ดกินจ้ะ ไปเห็นผู้ใดกินก็อยากอยากลาบปลาดุก ผักกะหล่ำกรอบๆ ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บคัก ลาบปลาดุกแข็ง อืม แซ่บสมใจอยากเลย อืม เคยเฮ็ดแต่ป่นกินจ้ะ กินผู้เดียวอีกคือเก่าล่ะจ้ะ คุณประกรณ์บ่อยู่หรอก เราไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ อืม ลาบแล้วใหม่ๆสดๆ ก้าง กล้องข้าวเหนียวน้อยเฮา แซ่บคัก มักมักมักกินจ้ะ อืม แล้วดิกินกับลาบปลาดุกแซ่บๆ อืม ลาบตัวหนึ่งได้ตั้งหลายจ้ะ เต็มจานเลย อืม กะหล่ำกรอบกรอบ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามา คำใหญ่ๆ อากาศดีดี แดด แดดก็บ่หนาวจ้ะ มีหนาวมื้อเดียวมื้อไปงานแต่งแหละจ้ะ บัดไปงานแต่งผ่า อากาศหนาว แดดหนาว บัดแล้วงานละแดดดีหังแงมฮ้อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อากาศก็ได้ ปีนี้บ่ได้เห็นหิมะนำเขาหรอก สิเบิดละจักหน่อยเห็ดก็ออกแล้วมีแต่ฮ้อนหลาย หน้าเห็ดก็ออกอีกละ บ่มีหิมะ อากาศเปลี่ยนคักปีนี้ แซ่บ กรอบดี อืม อืม แซ่บคักลาบปลาดุก กลางเดือนสองแล้วยังบ่เห็นแดดโอ้ยังบ่เห็นอันหนาวอยู่ อืม แซ่บคัก มากมากจ้ะ มักลาบปลาดุก อืม ลืมบอก ข้าวเหนียวเราข้าวเหนียวดอกอัญชันเด้อจ้ะ อืม เฮาแซ่อันดอกอัญชันคือเก่าจ้ะเฮามัก ฝรั่งฝั่งโขงมักกินแบบนี้จ้ะ แซ่ดอกอัญชันแซ่บๆบ่มีรสชาติหยังดอกจ้ะหั้งแซ่บหั้งมัก <laughs> โอ้คำบักใหญ่เลยอันนี้ อืม อืม แซ่บแฮงกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว หอม อืม แซ่บมันก็แซ่บ แซ่บหลาย จำบักง่ายกินกับเบิด มักกิน อืม อืม แซ่บ อืมกับเลดิแซ่บแซ่บ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากินลาบปลาดุกแห้งเนาะจ้าเนาะแซ่บแซ่บ ผักเฮา กรอบๆจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าพร้อมข้าวเหนียว อีสานในต่างแดนคนไทยในต่างแดนได้กินอย่างอาหารบ้านเฮากะแซ่บเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดหยังมือมือเว้นๆเนาะจ้าเนาะ วันนี้ไปละจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ